สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวโม่งระเบอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อี พี นี้ก็คือจะมา เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานนะครับ วันนี้ จะเล่าเกี่ยวกับ บริษัท โรงงานญี่ปุ่นกับบริษัทโรงงานของฝรั่งนะครับมีข้อดีและข้อแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าเป็นความคิดหรือว่าเป็นการเล่าในเป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นั่นก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานโรงบริษัทโรงงานญี่ปุ่น และปัจจุบันก็ทำงานเกี่ยวกับไอ โรงงานของฝรั่งนะครับ ซึ่งผมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆแล้วก็ น้องๆที่กำลังเรียนจบใหม่นะครับเลือกตัดสินใจดูว่า จะเลือกเข้ากับ ทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นหรือว่าบริษัทของฝรั่งนะครับอันนี้ผมเปรียบเทียบระหว่าง สองบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นกับ ฝรั่งนะครับ เอามาดูข้อแรกกันนะครับ ข้อแรกข้อแรกนั่นก็คือเรื่อง การตรงต่อเวลา บริษัทญี่ปุ่นนะครับจะเน้นเรื่องการตรงต่อเวลา เพราะว่าบริษัทญี่ปุ่นเน้นความมีความระเบียบวินัย นะครับ งาน คุณภาพของงาน เขาบอกว่า จะดีได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งคุณมีความเป็นระเบียบ ความตรงต่อเวลานะครับงานก็จะได้ตามคุณภาพ นะ เรื่องความสะอาดห้าสอต่างๆเกี่ยวกับในไลน์กับ การผลิตนะ เขาจะย้ำและก็เน้นมากนะครับซึ่งวัฒนธรรมขององค์กรของญี่ปุ่นเนี่ย จะเคร่งเรื่องตัวนี้มาก แล้วบริษัทของฝรั่งล่ะบริษัทของฝรั่ง เขาจะเน้นเกี่ยวกับ ความเป็นอิสระ แต่ซึ่ง ได้ งานที่มีคุณภาพ ออกมาเช่นกัน เราจะเห็นได้ว่า แบรนด์ของฝรั่ง แล้วก็แบรนด์ของ ญี่ปุ่น ซึ่งก็มี มาตรฐานแตกต่างกันนะครับถามว่าแตกต่างกันนี้นี่หมายถึงว่าดีหรือไม่ดีไม่ใช่นะครับหมายถึงว่าเขาก็มีระดับของ มาตรฐานของเขานะครับญี่ปุ่นก็มีระดับมาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราจะเลือกค่ายไหน ผลิตภัณฑ์ของค่ายไหนไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ก็ดีซึ่งตอนนี้รถยนต์ในญี่ปุ่นก็เยอะนะครับแบรนด์ญี่ปุ่นนะ หรือว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าจะเห็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเยอะแล้วก็ของ ของยุโรปหรือว่าแบรนด์ของสหรัฐก็มีนะครับซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของผู้บริโภค นะครับ ต่อมาครับ ผลตอบแทนที่ได้รับจากการทำงานของบริษัทญี่ปุ่นกับบริษัทของฝรั่งนะครับ บริษัทญี่ปุ่นเนี่ย ถามว่า เท่าที่ดูนะครับคือเขาจะ เขาเรียกอะไรล่ะ จ้างค่าจ้างนะให้ผลตอบแทนก็ถามว่าสูงไหมไม่ค่อยสูงนะครับ ก็คืออยู่ในเรทกลางๆแต่จะไปเน้นเรื่อง การจ่ายโบนัส คุณจะทำ จ่ายโบนัสแล้วก็ขึ้นอยู่กับสวัสดิการของแต่ละบริษัทนั้นๆนะฮะบางบริษัทของญี่ปุ่นก็ดีบางบริษัทของญี่ปุ่นก็น้อยให้น้อยลง นะ ส่วนของเงินขึ้นปรับเงินขึ้นนี้บริษัทญี่ปุ่นจะปรับเงินขึ้น ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเฉลี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นั่นก็คือ อันนี้ก็แล้วแต่บางบริษัท ของญี่ปุ่นนะครับ แต่เท่าที่ผมสัมผัสมาก็จะปรับขึ้นน้อยนะ ส่วนของบริษัทของฝรั่งเนี่ยเงินเขาจะจ้าง จ้าง รายเดือนเยอะกว่า นะผลตอบแทนเยอะกว่าแต่เรื่องโบนัสเนี่ยเขาอาจจะ ให้ไม่เยอะเท่าไหร่ให้เป็นเดือนถึงสองเดือนนะ เมื่อมาเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยนะคือเราต้องเอา ผลรายได้ประจำปีของของแต่ละ ที่กัน กับของ แต่ละบริษัท ว่า ผลประกอบการปีนั้นหมายถึงว่าเราได้ ยอดที่เราทำงานมารวมกันสิบสองเดือนนะ ตรงไหนได้เยอะกว่ากันนะครับ อันนั้นก็ให้ ทุกคนตัดสินใจเอานะ แต่ถามว่าสำหรับผมนั่นก็คือ บริษัทฝรั่งเขาเขาแฟร์เหมือนเขาให้ ให้เยอะกว่านะครับส่วนเรื่อง การตัดสินใจ นะครับเกี่ยวกับการตัดสินใจเกี่ยวกับงานกันเนี่ยอิสระการตัดสินใจเนี่ยจะ บริษัทของฝรั่งเขาจะไอ ให้เราตัดสินใจมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ มากกว่าบริษัทของญี่ปุ่นซึ่งบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเราจะต้องรายงาน เป็นขั้นเป็นตอนเกี่ยวกับหัวหน้าให้หัวหน้าแล้วก็ตามอาวุโสของงานนะครับซึ่งการเข้างานของบริษัทญี่ปุ่นเขา จะไม่สนเลยครับว่าคุณมีประสบการณ์ หรือว่าคุณมีประสบการณ์การทำงานจาก บริษัทอื่นมาก่อน มากน้อยแค่ไหน แต่เขา จะคิดแค่ว่าคุณมาทำงานวันนี้เป็นวันแรกคุณก็คือเด็กใหม่ ซึ่งต่างจากโรงงานฝรั่งโรงงานฝรั่งเนี่ยเขาจะ ให้ค่าประสบการณ์คุณทำงานบริษัทนี้มา ห้าปีเขาก็คิดคำนวณตาม ประสบการณ์การทำงานที่เดิมนะตำแหน่งก็ปรับขึ้นให้ แล้วก็ตามอายุงาน อันนี้ก็ ไม่ใช่ว่า ตัวไหนดีหรือไม่ดีนะครับอันนี้คืออยากเปรียบเทียบให้ดูนะเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการทำงาน บางที่ ดี แต่ สิ่งแวดล้อมไม่ดีก็มีถมไปนะ บางทีเงินเดือนน้อยแต่คุณอยู่แล้วคุณมีความสุขในการทำงานสบายใจ เราก็เลือก ตรงที่ เราสบายใจ นะแต่สำหรับผมก็คือส่วนตัวแล้วผม มาทำงานเพราะอะไรเพราะอยากได้ตังค์มาหาเงิน อีกไม่กี่ปีเราก็ต้องกลับบ้านหรือสำหรับใครที่ซื้อบ้านไว้อยู่แถว ใกล้โรงงานหรือว่าแถวบริเวณนี้อ่าอันนั้นคือในอีกก็อีกรูปแบบหนึ่งนะ สำหรับผมคิดว่าอ่า ผมอาจจะกลับบ้านเลยนะไปใช้ชีวิตบนป่าอยู่ บ้านเกิดนะครับบ้านนอก ส่วนต่อมานะครับ มาดูข้อต่อมาการแต่งกายอีกเรื่องสำคัญการแต่งกายนี้วัฒนธรรมของญี่ปุ่นจะเป๊ะนะเป๊ะหัวจรดเท้า ยูนิฟอร์มก็จะเป็นชุดเหมือนกันจะเน้นยูนิฟอร์ม นะครับในรูปแบบของการแต่งกาย ส่วนฝรั่งเนี่ยอย่างบริษัทผมอาจจะแต่งเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแต่งกายเพราะว่า สุดท้ายแล้วเราเข้าในไลน์เขาก็จะมีชุด สมอกชุดจัมสูทนะครับให้เราสวมซับ สวมใส่ทับอีทีนะครับ แล้วก็ออกมานอกไลน์แล้วก็ออกมา ในตัวของโรงงานก็จะเป็นชุดธรรมดาชุดแบบสุภาพนะ กางเกงขายาวแล้วก็เสื้อ ก็ดูสุภาพนะ อันนี้ก็คือ เขา จะแตกต่างกันระหว่างบริษัทญี่ปุ่นกับบริษัทของฝรั่ง นะฝรั่งเขาเน้นอิสระ การทำงานอิสระแล้วก็ได้คุณภาพของงานนะญี่ปุ่นก็จะเน้นเรื่องการมีระเบียบวินัยซึ่งการมีระเบียบวินัยเนี่ยจะส่งผลต่องานนะส่งผลต่องานแล้วก็งานก็ได้คุณภาพอ่ามีแตกต่างกัน นะครับ แล้วก็ ต่อไปการปรับเงินเดือนขึ้นในแต่ละปีที่เราอยู่นะนะครับเปอร์เซ็นต์การปรับนี้ ญี่ปุ่นจะปรับให้น้อยกว่า นะสำหรับความคิดผมนะครับบริษัทญี่ปุ่นจะปรับให้เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนให้น้อยกว่าบริษัทของฝรั่ง นะ แต่ โอกาสที่มีการจ้างออกเนี่ย บริษัทญี่ปุ่น เขาจะไม่ค่อยนิยมจ้างออกนะครับเขาจะ รักษาเราไว้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะลาออกเอง ส่วนของฝรั่งเนี่ยถ้ามี อุบัติเหตุ หรือว่าผลประกอบการไม่ได้หรือเขาจำเป็นต้องมีการลดจำนวนพนักงานลง นะครับเขาก็ไม่คิด อะไรมากมายครับเขาจ้างออกไปเลยตาม เรทของกฎหมายแรงงานนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ก็มันก็แฟร์ทั้งสองฝ่ายแล้วแต่อยู่ที่ว่าใครจะเลือกทำงานเกี่ยวกับบริษัทอะไร นะอันนี้คือผมเปรียบเทียบให้ฟังคือเป็นความคิดของส่วนตัวความคิดสองบุคคล สำหรับน้องๆท่านไหนนะหรือว่าใครที่กำลังทำงานอยู่บริษัท ญี่ปุ่นหรือบริษัทฝรั่งนะก็เปรียบเทียบกันดูนะสำหรับใครที่พอใจเกี่ยวกับทำงานบริษัทโรงนี้ก็ดีแล้วสบายใจก็ทำไปนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับมันเป็นความสบายใจที่ไหนเราสบายใจก็ทำงานที่นั่นนะ พอใจกับสิ่งตอบแทนที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็มีแค่อยากจะมาเสริมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ครับก็ คลิปนี้ อี พี นี้ก็เกี่ยวกับบริษัทญี่ปุ่นแล้วก็บริษัทของฝรั่งนะ เดี๋ยว อี พี หน้าค่อย มีอะไรก็ผมค่อยจะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ กดติดตามช่องของบ่าวโม่ง ล่ะเบ๋อนะครับ สำหรับวันนี้กับผมบ่าวโม่ง ล่ะเบ๋อ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ